อุ้ยเจอเจอลินเจอลิน
เฮ้ยสบายเจอเรามีลิน pro player
เออกลัวอะไรวะ
เออ
ต่อเขาเฟดมาหาเราหรือเปล่า
อยู่วิ่งดุกดิกดุกดิกมาเลยนี่เป็นไงล่ะ
ไม่น่าพี่ ผมว่าเฟดแล้วเหรอ
ไอ้ต่อต่อ พี่โดน
ปั่นอยู่แถวบ้านเล็ก
โดนปัด
ห้ามเปิดกล่องเด็ดขาดทุกคน ฟัง
ทำไมอะพี่
ก็พี่ใส่ perk มาพี่เปิดพี่เปิดได้ของดี
การจะฟาร์มให้ยับ การจะฟาร์มให้ยับ
อ๋อ
โอ้ย
จะได้เปิดปะ <chuckles>
ถ้าได้เปิดอ่ะ
แล้วแล้วเปิดเปิดกล่องเก้าเก้าไว้เหรอพี่
ถ้าได้เปิด
ใส่ตาดำกับ perk กล่อง
ไม่ต้องเปิด
เจนจิราข้างหลังฉันมีเครื่องหนึ่งนะ
อุ้ยเขาเฟดมาเขามีหัวหมูหนึ่ง เฟดอีกแล้ว
แต่ไม่มีธนาโทนะ
ใช่ดีถือว่าดีงาม
ไอต่อสร้างรอยเท้ากบเกลื่อนมัน
แต่ลินเล่นธนาโทไม่คุ้มอ่ะเลยว่า
ไป
เนี่ยโทเทม
อุ้ยล้มกระดาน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 
มัน โอ้
เจอตัดต่อพี่
ต่อต่อตัวนี้มีหีบนะ
ตัดต่อมันเห็น ผม งกไม้ว่ะ ซื้อเวลาให้หน่อยเด็
ให้ผมซื้อไปให้
ขอคนมาฮิวหน่อยเร็ว
เอ้ย
เจมไปเจมไป
ทับเมง
เจมไปเจมไป
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
อุ้ย อุ้ยตาเหลืองตาฟ้ามาเลย
รอรอไอต่อเข้ามาใกล้ๆก่อนนี้
กลับกลับอุ้ม
ได้
อุ้มแล้วอุ้มแล้วเนี่ยมันจะไม่ทันไงบอกเลยให้เข้าใกล้ๆ
อุ้มอุ้ม แล้ว
จบกัน
โอ้
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ล็อกได้ไหมครับ
ได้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 
บล็อกบล็อกเอาบล็อกเอาบล็อกเอาเพราะว่ามันมีงั้นงั้นมันมี perk อันนี้อยู่
เงี้ยเงี้ย
ทีเดียวไอต่อบล็อกใต้เสาดิ เออบล็อกใต้เสาใต้เสา
ถอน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 
เออไม่ต้องถอน
เออ
มันจะไม่ได้แขวนมันมัน
แตกเอ้าใครใครจะเป็นคนต่อไปใครจะเป็นคนต่อไป
เจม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 
จานฮิวจานฮิว
ไม่ได้แขวน
อยู่กับเจมอยู่กับเจมอยู่กับเจม
เอามาฮิวฮิวฮิว
<laughs>
ตรงไม้ฮิวตรงไม้
ถึงแม้ว่าแผ่นไม้จะผิดพลาดแต่ว่า ยังมี perk งั้นๆของต่ออยู่
โอ้ยโอ้โห
ถอนเสากันงั้นๆ
หน้าแหก <chuckles>
ลินลิน player สู้กัน
เอาว่ะ pro player ลินกำลังที่จะแบบว่า
โอ้ย
โอ้โหกระเด็นอย่างนั้น
โอ้โดนหลอก
โหโทเทมฮุกแม่งขึ้นมาโคตรเร็วเลย
ผม
คุณแซงว่าเฟดเหรอครับ
โอ้เจน
ไอพี่
ไม่ทัน
คุณแซงว่าเฟด
ฮุกใกล้ไป
ไล่ต่อเลย
โดนหลอกเจมโดนหลอก
ไก่ช่วย
ปั่นอยู่ปั่นอยู่
เฮ้ยเหมือนมีไรบอลเลยอ่ะฉายไม่เข้าอ่ะ
ไปลุมไปลุมฮิวก่อน
อุ้ยกลับมา
เนียนเนียนไว้เนียนไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปช่วย
เฮ้ย
จีไลท์บอลเหรอ บูทแห่งแสง
เฮ้ยบ้าเอ้ยอะไรวะเนี่ย บุตรแห่งโอดินกำลังจะเตก
ดูแทงโอดิน
ชิบหายแล้วไปเปิดกล่องเฉยเลย
เราไปช่วยเราไปช่วย พันห้า ฮิว
ฮิวเลยฮิวเลย
ฮิวลุมซ้ายขวาสนับข้าง
ผมฉีกไกลๆให้เลยอ่ะแบบไกลๆเลยอ่ะ โอ้โหเปิดกล่องเฉยเลย
ยกกล่องหลอกยกกล่องหลอก
ทำไมถึงเปิดกล่องอะ กดผิดเหรอ?
ไม่อ่ะคือหิวอ่ะ
คือ
ถือกล่อง
มันมาแล้วก็ยังเปิดกล่อง <chuckles>
ไม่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 อ่ะ
คนจริงเปิดล่อเปิดล่อ
เจนจิรามีปัญหาเหรอ
เอ้ยเขารีบเขารีบ
เจนจิรามีปัญหาเหรอ
นักเรียนนักเรียนขี้สงสัยนักเรียนขี้สงสัยทำทำไมอะครูอะไรเงี้ย
แค่แค่ถามเฉยๆ ทำไมอะแค่ถามทำไมต้องโมโหด้วยอะ
โอเอ อุ้ย
นักเรียนเริ่มงอนแล้วนะ
ไม่เอาดินักเรียน
โอ้
ไม่เอานะ
เออ นักเรียนแค่แบบอยากรู้ว่าทำไมถึงเปิดกล่อง เป็นเทคนิคอะไรหรือเปล่า
เอ้ย ดราม่า
ไม่จะ
เทคนิค
เฉย
โดนด่า
เขาเขาโมโห
ดราม่าเฉยดึงดึงอารมณ์ไปอีกเราไปปั่นเครื่องบ้านฟ้าหมดมันจะไปโซนฝั่งนั้นเอานะ
แล้วปั่นอันไหน?
นักเรียนที่น่ารักของคุณครู
มามามาตามมากลางแมปกลางแมปตรงไปตรงไป
เหอะ เหอะ
อ่ะเฟเรโรมานี่เฟเรโร
อา วันนี้กูเป็น Bolero สวย
ต่อรอเลย
คนป่าก็ได้อะคนป่า
มันโมโหมันโมโหไปแล้วไม้แผ่นเดียวพี่เล่นโคตรนานเมื่อกี้
เออเฟส
โอ้โห
ยังก่อน
เข้าไปแล้ว ตีไปที่หน้าต่าง
เฮ้ยเอาเอาผม
ไปสร้างรอยใช่ไหม
จะจะวิ่งวน
ไปสร้างรอย
เขาไปนู่นแล้วเธอ
ไปสร้างรอยให้ <chuckles>
เขาไปนู่นแล้วโอ้โห
ลินบางคนเล่นมองเท้าไง
เออ
มองรอย
เขามีไลท์บอลแน่ๆเลย
ตอนนี้เขาเขามีคนให้มองเขามีคนให้มองอยู่
เดี๋ยวเขาดึงหลังเรานะ
เฟส
เขามีไลท์บอลแน่ๆเลยว่ะผมว่านะ
เฟสไปแล้วแอบ
อ้าว แอ้
มีเสาตรงนี้ใกล้ๆเลยตรงหน้าประตู
ไม่โดนดึงหลังพอแล้ว
เป็ดเมนเหรอ
ไม่พี่เมนอันหนึ่ง
ไม่ใช่หรอไปเสานู้นไปเสานู้นนู่นนู่นบล็อกใต้เสาอ่ะถ้าบล็อกใต้เสาก็ได้อ่ะดีเลยเออมีงั้นงั้นอยู่หลุดหลุดบล็อกทีเดียวสองทีสองทีหลุดถอยอีกทีนึงถอยถอยถอย
ถอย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 เจ็บถอยเจ็บถอย
เอ้ยไม่ได้แขวน
งุนงิดเว้ยงุนงิด
ลินบอกมอหอลินบอกมอหอ
ไม่ได้แขวน
เห็นไหม
เฮ้ย พี่ตือมา
เฟส
heal หน่อยสิ
มันอยู่บนบ้านมันอยู่บนบ้าน
อยู่ไหน อ่าเอาจะจะจะเดินอย่าเดิน
ผมต้องจู้จนกว่าไอเนี่ย
เฮ้ย
perk ถอนเสาของต่อมันจะเสร็จ
ต่อหน้าต่อตาไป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 ก่อน
เขาทุบเครื่องเราอะ
<laughs>
ไปก่อนไปก่อน
น่าจะเปลี่ยนเป้าหมายว่ะ
ไปก่อน
เปลี่ยนเป้าหมายแล้วอะ
โอ้ยเฟสเฟส
ทางนี้ ทางนี้ทางนี้
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ทางนี้ดีกว่า
ทางรอยเท้าทางรอยเท้าอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันกลับมาเครื่องเกิน
อยู่ที่เครื่องอยู่ที่เครื่องอยู่ที่
เขาไม่ได้เล่นมองมอง
ความคาดหมาย
เขาไม่ได้เล่นแว่นน่ะ ยังไงเขาก็ งง
นี่วินเขาแบบ pro player
เฮ้ยเขาเฟดหลอกแล้วว่ะใครใส่ตาดำบอกให้หน่อยดิอันไหนจริงอันไหนหลอกอ่ะ ผมงงไปหมดแล้ว
นักเรียนจ้องไว้นักเรียนจ้องไว้โอเค
เฟดเฟด
อ้าวโห
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมแบบว่า
ทันลินก็มา
สตันลินโดยที่แบบว่าร่างยังไม่เผยตนนะครับ
เอากู
ผมเปิดกล่องแล้วผมไม่ไหวแล้ว
ชิก
เอาเปิดกล่องมาไม่ได้เปิดเลยอะ <chuckles>
เอ อพอใส่มาก็ไม่ได้เปิดเปิดแล้วกล่องแรก เปิดกล่องได้กล่องกล่องม่วงด้วยกล่องม่วงด้วย
ว้าว
ใครก็ได้มาฮิวให้หน่อยดิ อยู่บ้านฟ้านะครับ
เจมอยู่เจม
โอ้ยโดดหน้าต่างไม่ทัน
นี่นี่เจนจิราฮิวหน่อยดู
เฟดเร็วจังแล้ว
กูตะขอ ไม่ทันว่ะไม่ทันไม่ทัน
ไม่เป็นไรมันจบไปขวา
ไม้เหลือเยอะอยู่ผมเล่นไปนิดเดียวเอง
เหลือสามเครื่อง
สองแผ่นเองมั้งเมื่อกี้
เมื่อกี้เข้าแมทเทียบผิดทาง
<laughs> สุภกิจ
เข้าไปผิดทาง
นาย
โดดหน้าต่าง
มันต้องเข้าทาง
ยังต้อง
ไม่ถูก
ไหนอะ
นายยังต้องเรียนรู้นะสุภกิจ
มันต้องเข้าทางไหนเหรอ ไว้สอนเจมหน่อยดิ
วิ่งวิ่งให้
มันต้อง
อุ้ย
เข้าหน้าต่างตรงๆอ่ะเพราะเมื่อกี้มัน
เอ้ยมันมีตัดสิน
วิ่งเข้าทาง
เจนจิราไปช่วย
ใจนะเดี๋ยวขอแอปนะ
เจนจิราไปช่วยสุภกิจก่อน มาช่วยแล้วนี่หว่าปั่นเลยงั้นปั่นเลยกลับมาปั่นเครื่องตรงบ้านฟ้ามาเร็ว
ไป อยู่ตัวเองได้อยู่ตัวเองได้อยู่ตัวเองได้ เดี๋ยวอยู่ตัวเองก่อน
เออมัน
อ่า
มันมีเปิร์ตัดสินใจนะพี่ที่ปิดคน
โอเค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 รู้เรื่อง ได้กล่องพยาบาลวะ
ว่า
กล่องพยาบาล
เจมอยากลองเล่นอยู่นะเนี่ยตัดสินใจ
เออแทงหลัง อุ้มสิ
เปิดกล่องใต้ใต้ดินก่อน
ไม่ได้แขวนหรอก
สวย
มันไม่ได้แขวน
ไม่ได้แขวน
แต่ฉายไม่ได้แน่นอนอ่ะมันใส่ไลท์บอลมา
นะเอ้ยไม่ได้แขวนโอเค
ไปตีคนอื่นกูขอร้อง
น่าจะไลท์บอลหรือว่ามันฉายยากอยู่แล้วไม่รู้ ขอคุณเจหน่อยขอคุณเจหน่อย
พับไปแล้ว
เอ้ยชิมหายรวมมะเนี่ย
โอ้เปิดกล่องได้กล่อง
เออ
อ้า
กระจายความเจ็บปวด
เลยมาไล่ต่อมาไล่ต่อ กลับมาอุ้มแล้วมันอ่ะ อุ้มแล้วว่ะไม่ได้ว่ะต่อไม่ทันว่ะ
อุ้มอุ้ม เดี๋ยวมีรถมอไซค์ขับหนีไปก่อน
GrabFood
มอไซค์
GrabFood
เออแก็บไบค์แก็บไบค์หนีไปก่อน
วายกำลังเปิด เปิด
เขาจะมีโนวันไหมหนา
คิดว่าไม่มี
คิวฉันหน่อย
เล่นตัดสินใจ
นิดเดียวเอง
ก็ไม่น่าเล่น No One แล้วนะ
ไม่มีโนวันเหรอลองนับ perk ดีๆไหม
เฉาก๊วยเฉาก๊วยขวามือ
มีหัวหมู เดี๋ยวนะต่อ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวมองรอให้อยู่เขาน่าจะมาเอาผมนะ
ได้ได้ได้ผมมีโบททำช่วยผมช่วย
สองคนสองคนฉีกไปช่วยเลย
เธอแซงคิวอ่ะ
อ้าว อะไรวะ
อยู่นี่จ้าเขาถีบเครื่อง
วิ่งเบียดอ่ะโอเคคิวเร็วคิวเร็ว
เขาไม่มีเขาไม่มีถีบเขาไม่มีถีบแรงใช่ปะ
คิวเร็วคิวเร็ว
อ่ะฮิวต้องดึงใช่ไหม
ไอ้พันห้า ดึงดึงดึง
ใครเขาจิ้นวะเนี่ย
ตัดสินใจ ชิบหายแล้วกูลืม
ไม่ไม่เขาไม่กลับเขาไม่กลับเขาไล่นี่อยู่
เฟด
ว้าว
อ้าว
ฉันยอมพันห้าเพื่อจะอะไร
ตรงนี้ไม่โอเคเดี๋ยวไปล้มไกลๆดีกว่า
อืม
กลาง map
ไปช่วยสร้างรอยเท้าไปไปปั่นกันหน่อยดิ
ไปปั่น เครื่องหลังไม้ ไปปั่นเครื่องหลังหลังบ้านไม้โ
เตรียมขี้เกียจปั่นแล้ว
กลาง
อ้โหขี้เกียจปั่นเลย
map กลาง map กลาง map เฮ้ยจะบังเจนจิลา
ไปจุกไปจุก จริงไปจุกเลย
เตรียมจะไปทางนู้น
เป้าหมายเขามี
เตรียมสร้างรอยเท้าให้ เฮ้ย เขาไม่สนใจเลย
เป้าหมาย
เฮ้ย เออ เลี้ยว เอ๊ย ไม่เลี้ยวอีก เออ กูนี่ อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาว่ะ
อ่ะ
อยากเล่นอย่างเดียว
เอาว่ะ เป้าหมายมีเพียงหนึ่งเดียวต่อต่อฮิวหน่อย
โดด
โมโหอะไรกับเราอะ
โบ๊ะ โบ๊ะ
เครื่องเครื่องตรงหลังบ้านฟ้าจะเสร็จแล้วผมไปนี่ไปแล้วสะกิดไว้เมื่อกี้เขาถีบไง
ผมปั่นผมปั่นหลังบ้านไม้แถวประตูทางออกอยู่
โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปซ้ำตรงนั้น
เฮ้ย
เฮ้ย
มีแม้สองหน้าต่างนะ
เอ้าทำไมกดแล้วโดน โดนอ่ะ กดช้าไปเหรอ
เกมกากเกมกาก
ใช่ใช่กดช้าไปมันก็ไม่มันก็ไม่โดนนะ
โอ้
เขาตีสั้นด้วยเขาไม่ได้ง้าง
เรียบร้อย
<chuckles>
ทีมีดก็ยาวบางทีมีดก็สั้น
อะไรเนี่ย เขาเฟดอยู่กับที่ด้วยนะ
เปิดกล่อง
เขาแบบ
ต่อต่อ standby เราช่วยพี่เปิดกล่องอันนี้แป๊บนึง
น่าจะเดิน
เออ
ไม่มีกุญแจเลยว่ะดวงไม่ดี
ไม่น่าวิ่ง
เอ
ว่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์
ฆาตกรกำลังกลับไป
เท่าไหร่ละ
เจนจิรามีแทงหลัง
ใช่
กล่อง
มีตัดสินใจอ่ะ
เครื่อง เครื่องบ้านฟ้าติดได้ไหม
ยังยังยังมันยังปั่นไม่เสร็จเลย
โอเคโอเคเดี๋ยว
ผมกลับมาซ้ำให้อยู่
ติดเครื่องนี้ก่อนเลยแล้วกัน
ไอต่อเขาเห็นเองวะน่ะเหมือนเขาเห็นนั่นน่ะ
แอบดูแหละ
เขาเฟดอยู่บ้านฟ้า
เห็นแล้วห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยววิ่งไปช่วยเดี๋ยววิ่งไปช่วย
โดน
เจนจิราแทงหลังก็ได้นะเจนจิรา เข้าตู้เลย แทงหลังไปแทงหลังไปแทงหลังไปน่าจะทันอยู่
เอ้ย
ไม่ไม่ไม่อุ้ม
หิวไว้หิวไว้กำลังไปช่วย
ผมมองเขาอยู่ น่าจะเฟดมาหาผม
เฟดเฟด
เฮ้ยโทเทมไฟนีออนอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้เฟดมาหาเขาเฟดหลอก เฮ้ยไปดึงเจนจิราไปดึงเจนจิราก่อน
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว กำลังไปกำลังไป
เต็มตายแล้วนะ
แทงหลังหมดยัง
ข้างหลังกำลังจะหมด
มาอยู่ข้างบน
ฮิวหน่อยได้ปะ
เอากระต่ายหน้าได้แหละเอากระต่าย
ไม่อุ้มด้วยหมดแล้ว
อุ้มไหมอ่ะ
ไปต่อรอถอนเสาไว้หน่อยต่อ
โอเคได้ผมรออยู่พี่ผมแต่มาอยู่ เออ
เอ้ย
ลุกยังลุกยังจะลุกยัง
ผมมีลูกเองผมมีลูกเองผมมีลูกเอง
ลุกแล้วเนี่ย
มันเอาจากกูแตกแทนเลย
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตายแล้ว
โอเค หลุดหลุด
สวย
อยู่ดิ้นอยู่
หลุดหลุดหลุด
งั้นงั้นเลยงั้นงั้นเลยปล่อย
โดน
เฮ้ยมันปล่อยว่ะ
ตามตามคนเจ็บเอาตามตามต่อแล้ว ฮิวอยู่ฮิวอยู่
เหลือเครื่องเดียวเอง
เขาจะเฟดว่ะ
มีลูกเองมีลูกเอง
เครื่องเดียวอยู่ข้างหลังบ้านฟ้าน่ะ
ปั่นไว้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ดีจ้า
อุ้มอุ้ม
ขอฮิวเต็งก่อนแป๊บนึง อุ้มสุปกรณ์ใช่ปะ
ไม่ทันแล้วใช่ใช่เอ้ยนิดเดียวเอง
ไปต่อได้ต่อได้เอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้น่าจะหลุดน่าจะหลุด
โอเคสวย
สวย งั้นงั้นเอาเรื่องว่ะ แผนน้อยมากอ่ะ
เงี้ยเงี้ยมาว่ะ นี่ต้องเอาม้ามาช่วยคอมโบแล้วมั้ง
สุดยอดว่ะ เจนจิรามาเร็วเอาให้เสร็จก่อนเอาให้เสร็จก่อน
ตีทีหลังไปด
แป๊บเดียว
ี
เครื่องจะเสร็จแล้วนะ
ไม่ได้แขวน
เกมนี้แม่งสุดจริง
วนอยู่วนอยู่
เสร็จแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ไปต่อไปเปิดประตูเฮ้ยหรือรอรอซับรอซับก็ได้นะ
โอเค
ไม้เล่นได้เล่นเลยนะไม่ไม่ต้องล้มละ
เอาวิ่งประตู
เล่นได้เล่นไปเลยไม้อะ
กลับไปแล้วเฟด
อุ้ยไม่ประตู
ไม้เหลือเยอะ ไม้เหลือเยอะมาก
เปิดประตูอีกบานอยู่
โนวันหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเนี่ย
อืมไม่โดนตีเลย
เจนจิราคิดว่ามีไหมไม่มีหรอกมั้ง
คิดว่าไม่มี
เออพอเขาเล่นตัดสินใจ
เอ้ยตันหนึ่งท
สวย
เล่น
เปิดประตู
ี
ตัดสินใจ
อีกบานอยู่เปิดประตูอีกบานอยู่
คือคนกลัวโดนแกะโทเทมเป็นคนเล่นตัดสินใจ
เปิดเปิดเลย
<laughs>
เออ ก็เลยแบบ
ประตูอีกบานอยู่ตรงไหนอ่ะ
ซ้ายน่ะ
หลังหลังบ้านไม้หลังบ้านไม้
ตรงไป
อ๋อ
อยู่กับเจมส์ว่ะ
เฮ้ยนัว
อามีเฉย
ฆาตกรบีบ
มีเฉย
เฮ้ยเจนจิราตายแล้วออกเลย
ตายแล้วเจมตายแล้ว
เฮ้ยแต่เจอโทเทมไฟ
ไม่ทัน
ไม่คือ
คือเขาตายแล้วเขาโดนแผลแล้วเขาตายแล้ว
เจมตายแล้ว ไม่คือเขาคือเขาเขาวิ่งไล่คนอื่นไปแล้วเจมวิ่งไปปาดเขาเขาก็
สองคนรอดไหม เนี่ยอาจารย์
ออกเลย
เลยหันมาฟาด
โทเทมไฟโทเทมไฟอยู่นี่
เห็นละ เห็นแล้วเห็นละ
เขาก็เลยฟาดเจมเลยหน้าแหก
มาแล้วเข้ามาแล้ว โอ้ยมันมี
หน้าแหกเลยเมื่อกี้
มันใส่มาเห็นเปล่า